กรรมใด ทำให้ไม่มีใครเหลียวแล ทั้งที่ช่วยคนอื่นมาตลอด ขอให้มองตัวอย่างง่ายๆภายนอกก่อน คุณว่าจริงไหม คนที่ชอบช่วยคนอื่นนั้น มี character ที่คุณรู้สึกได้สามแบบหลักๆแบบแรกคือ ก้มหน้าก้มตาช่วยเหมือนข้าทาสเหมือนจะยอมเสียสละได้ทุกสิ่งแม้เลือดเนื้อเพื่อลูกหลานเพื่อญาติมิตรเพื่อประเทศชาติ บางทีช่วยไปก็บ่นไปด้วย น้อยเนื้อต่ำใจไปด้วย character แบบนี้ทุ่มเทให้ตายคนก็ไม่เห็นค่า เพราะอาการก้มหน้าก้มตาแบบไม่มีออร่านั้น คือสิ่งที่คนเห็นก่อน และอาจเป็นสิ่งเดียวที่คนจำไว้ ขอให้นึกว่า มนุษย์ไม่ชอบตัดสินด้วยการคิด แต่รักจะรีบร้อนตัดสินด้วยความรู้สึก เมื่อเห็นใครแวบแรกแล้วรู้สึกว่าไม่มีค่า เห็นเป็นพวกชอบคร่ำครวญชอบจมดิ่งอยู่ในอารมณ์สงสารตัวเอง มนุษย์จะจำไว้ทันทีว่า คนนี้ไม่น่าเหลียวแล แบบที่สองคือ ทำหน้าทำตาช่วยแบบนายเหนือหัว ชอบบงการชีวิตคนอื่นในนามของความหวังดี มองแต่ว่าตัวเองอุตส่าห์ทุ่มแรงให้แล้วเสียเวลาช่วยคิดให้แล้วเสี่ยงให้ยืมเงินกันแล้ว ฉะนั้นต้องรับให้ได้กับน้ำเสียงคุกคามท่าทางข่มขวัญ ตลอดจนคำพูดด่าทอจิกกัดไม่เลิก character แบบนี้ ยิ่งช่วยคนอื่นยิ่งอึดอัด ต้องแอบภาวนาเสมอว่าขออย่าเจอหน้ากันอีกเลย หรือถ้าจำเป็นต้องเจอ ก็ขอให้เจอน้อยๆ เพราะนึกถึงที่ไรนึกออกแต่อาการยกตนข่มท่าน อัตตายักษ์ใหญ่หรือคำพูดล้ำเลิกบุญคุณสถานเดียว สีหน้าสีตาแสดงความปราณีไม่ค่อยได้เลย ใจจึงอยากวิ่งหนีอยู่ตลอดเวลา วันดีคืนดีหนีพ้นเมื่อไหร่ มีสิทธิ์แอบเอาคืนให้หายเจ็บใจเมื่อนั้นด้วย แบบสุดท้ายคือ ตั้งหน้าตั้งตาช่วยแบบญาติมิตรแบบพ่อแม่พี่น้องแบบเพื่อนร่วมโลกที่ใยดีต่อกัน แบบคนเข้มแข็งบนฝั่งที่ยื่นมือช่วยคนอ่อนแอในน้ำ ประเภทนี้แม้เจอพวกอกตัญญูหรือจอมเนรคุณบ้าง หรือเจอพวกเห็นเป็นเป้าหมายไว้หลอกใช้บ้าง หรือเจอดีประเภทแซงขอความช่วยเหลือเพื่อกลั่นแกล้งในภายหลังบ้าง ก็ไม่เสียความสง่างามไม่บ่นน้อยใจไม่เสียกำลังใจไม่เสียดุลทางความรู้สึกภายใน เพราะใจไม่ได้แกว่งตามแรงกระทบภายนอกง่ายๆ เนื่องจากตั้งมั่นไปแล้วตัดสินใจไปแล้วว่า ช่วยคนแล้วมีความสุข ช่วยแล้วรู้รสของน้ำใสใจจริงที่น่าอบอุ่นจากตัวเอง ได้ความสุขมาแล้วไม่ได้ต้องการสิ่งอื่นแล้ว ไม่ขอเก็บเกี่ยวความทุกข์อันเกิดจากการช่วยใครติดตัวไปให้หนักเปล่า character แบบนี้คนส่วนใหญ่จะเห็นค่าและนึกอยากเอาใจช่วยให้ได้ดีมีสุข อาจด้วยการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจด้วยการลงมือช่วยด้วยตนเอง เมื่อได้เห็นตัวอย่างที่มีอยู่ในโลกเหล่านี้ ก็ถึงตาสำรวจตัวเองว่าที่เราชอบช่วยคนอื่นนั้นจัดเข้าข่ายประเภทใด และควรปรับจิตปรับใจอย่างไร ให้เกิดหน้าตาน้ำเสียงและท่าทีที่แสดงออกถึงความสุขในการช่วยผู้อื่นและยังคงเป็นสุขเมื่อต้องช่วยตัวเองตามลำพัง แน่นอนบาปเก่าบางอย่าง เช่นการครึ่งร้ายครึ่งดีไว้มากอาจส่งเรามามี character แบบหนึ่ง แต่บุญใหม่บางอย่างเช่นการสำรวจตนเอง ก็อาจปรับ character เป็นแบบใหม่ที่ช่วยให้พ้นทุกข์เก่าๆได้